สอนทำบั๊กในเกม theforge นะครับ ซึ่งจะทำให้เรานะครับผมสำเร็จภารกิจฉายาที่จะได้อัตราคริเพิ่มมา 35% นะครับทุกคน โดยการทำไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ซึ่ง quest นี้จริง ๆ แล้วนะครับ มันให้เราทำการตีบวกสิ่งของนะครับ แต่ว่าการตีบวกปกติเนี่ยมันจะต้องใช้พวกแร่ที่เราไปตี drop จากมอนนะครับ แต่วิธีการของเรานั่นก็คืออันดับแรกทุกคนมาที่เกาะแรกนะครับผม แล้วก็เดินมาที่บ้านหลังนี้เลยนะฮะ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปในตรงนี้นะครับ ใช่แล้วครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับ เราต้องเข้าไปในตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมฝั่งนี้นะครับ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูครับฮึบโอ้โหยัง นี่ฮะเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนแล้วพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีอุโมงค์ลงไปข้างล่างนั่นเองนะฮะเราก็ลงไปในอุโมงค์แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ครับลงมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะมาเจอกับกล่องเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ เราก็ทำการตีกล่องครับทุกคน และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ปลาแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนแต่ให้ทุกคนนะครับฟาร์มจนได้ปลาแบบนี้ 3 ตัวนะครับ ทุกคน และหลังจากนั้นเราก็มาที่เตาหลอมได้เลยนะครับ ทุกคนพร้อมกับยัดปลาลงไป 3 ตัวนั่นเองนะครับ ทุกคนก็จะสามารถสร้างมีดได้แล้วนะครับ โดยที่ห้ามใส่ของอย่างอื่นลงไปนะครับ ใช้แค่ปลา 3 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ทุกคนทำไมเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะ และเราก็จะได้สิ่งนี้มานะครับ ทุกคนนี่ดาบที่มีปลาแบบนี้เลยนะฮะโคตรเท่หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ร้านตีบวกได้เลย ก็ใส่เจ้าดาบปลาที่เราเพิ่งคราฟมาไปนั่นเองนะครับ ทุกคนแล้วก็กดตีบวกไปเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าราคากดตีบวกเนี่ยจะถูกมากๆนะครับ แต่ถ้าทุกคนเผลอไปใส่แร่นะครับ ราคาตรงนี้เนี่ยมันจะแพงมากนั่นเองนะครับ ทุกคนแล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แร่อะไรเลยนะครับ ก็สามารถกดบวกได้นะครับ เพียงแค่เรามีเงินแค่นิดหน่อยนะครับ เราก็สามารถมาทำภารกิจตรงนี้ได้แล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ทุกคน